นายตัวเองสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่พิษณุโลกนะครับ พิษณุโลก นะวันนี้เรามาอยู่สวนตรงแถว พี่ โป่งแคป่ะแถวนี้ โป่งแคนะ แถวถ้ำพริกโป่งแคนะครับ วันนี้ก็มาเลือกมาตัดทุเรียนกันเน้นแก่ๆนะครับเน้นแก่ๆ นะครับเดี๋ยวของลงกระทุ่มแบนแล้วก็ เข้าลงด้วยนะครับนะ เนื้อเน้นเนื้อแก่ๆก็ลงกระทุ่มแบนนะครับส่วนเป็นเนื้อ1-2ก็ ลงประเทศจีนนะครับ นะนี่ หัวหน้า นะครับหัวหน้าทีมตัดมาให้ความรู้ชาวสวนนะครับ ที่นี่ยังใหม่อยู่นะครับยังใหม่อยู่การปลูกทุเรียนอะไรต่างๆการใส่ปุ๋ยใส่ยาทุกอย่างอาจจะเป็น ความรู้ใหม่นะครับที่ชาวสวนส่วนใหญ่ก็พยายามศึกษากันแล้วก็ทำกันนะครับนะอันไหนที่เราพอจะรู้พอจะเข้าใจเราก็แบ่งปัน นะครับแบ่งปันกันก็ กำลังคุยกันอยู่นะครับเรื่อง การใช้ยาใช้ปุ๋ยต่างๆการดูแลการแต่งกิ่งอะไรต่างๆนะครับ นะโดยอาจารย์วิบูลย์นะครับ <laughs> อาจารย์วิบูลย์ นะครับทีมตัดนะครับบอสนะครับบอสทีมตัดเรา นะ นี่ครับก็เป็นการ ตัดทุเรียนด้วยนะครับเหมาสวนด้วยแล้วก็ให้ความรู้แบ่งปันความรู้กันด้วย นะแต่ละพื้นที่นะครับแต่ละพื้นที่ทุเรียนไม่เหมือนกันนะครับการดูแลอะไรต่างๆไม่เหมือนกัน นะครับวันนี้ของเราส่วนใหญ่จะ ที่นี่จะเป็นหนามแดงนะครับหน้าหนามแดงนี่แก่ๆก็อร่อยแน่นอนนะครับหนามแดงก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ นี่ เมื่อกี้เราไล่ตัดแก่ๆไปแล้วชุดหนึ่งหนุ่มอยู่ในเข่งเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นะเดี๋ยวมีของขึ้นกระทุ่มแบนด้วยนะครับส่วนนี้ขึ้นกระทุ่มแบนแน่นอนนะครับขึ้นกระทุ่มแบนแน่นอน กำลังไล่ตัดกันอยู่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูพื้นเบอร์ก่อน นะต้องบอกก่อนนะครับว่า พิษณุโลกนะครับเรื่องหนามนะครับนะอาจจะมีหนามสวยบ้าง หนามไม่สวยบ้างอันแบบนี้เขาเรียกว่าหนามแดงนะครับหนามไม่สวยแต่ว่าเนื้อในเนี่ยโอเคนะครับเรื่องเนื้อเนี่ยคือไม่ผิดหวังนะครับสีอาจจะไม่ค่อยจัดเท่ากับจันทบุรีระยอง แต่เวลากินรสชาติจะคล้ายจังหวัดระยองนะอันนี้ผมจะรีวิวให้นะครับจากการที่ผมได้สัมผัสได้มากินทุกสวนเลยนะรสชาติจะคล้ายๆจันทบุรี นะครับเนื้ออะไรส่วนใหญ่คล้ายจันทบุรีแต่ว่าสีของเนื้อทุเรียนจะสู้จันทบุรีไม่ได้ นะครับแต่โดยรวมเนื้ออะไรพวกนี้สู้ได้หมดทุกอย่าง นะครับเรื่องสีเนื้อจะสู้จันทบุรีไม่ได้เพราะว่าที่นี่เรื่องน้ำเขาจะน้อยนะครับการให้น้ำเนี่ยจะไม่สมบูรณ์เท่ากับ ทางของจันทบุรี นะครับนะแต่ว่าโดยรวมเนื้อรสชาติอร่อยเวลาแก่ เวลาสุกก็กินหวานมันรสชาติเหมือนจันทบุรีเลยนะครับ นะ ต้องแจ้งเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านก่อนนะครับของลงกระทุ่มแบนวันนี้นะครับถึงพรุ่งนี้นะวันนี้ ผมต้องบอกก่อนผมทำงานจนลืมวันเลยบางทีนะครับเวลาไลฟ์สดนี่ผมนึกวันไม่ออกแล้วว่านี่ที่เท่าไหร่นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมลงคลิปวันนี้ของถึงพรุ่งนี้ง่ายๆนะเดี๋ยวไปดูวันที่อีกทีหนึ่งบนหัวโพสต์นะครับบนหัวคลิปนะ นี่หนามจะประมาณนี้นะครับ นี่หนามจะประมาณนี้นะเขาเรียกว่าหนามแดงนะครับแต่ว่าเนื้อดีนะครับแก่หวานมันไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวเราจะคัดแก่ๆลงกระทุ่มแบนนะครับประมาณ 3-4 ตันนะอยู่ที่ว่าจะได้มากแค่ไหนนะครับ นะวันนี้ก็มาอยู่สวนที่โป่งแคนะครับนะไล่ตัดกันอยู่ บรรยากาศที่นี่ก็โอเคครับตอนเช้าก็ไม่ร้อนมากเท่าไหร่นะครับส่วนตอนคืนไม่ต้องพูดถึงครับอากาศดีหนาวมากนะครับนะ อ๋อแล้วก็เรื่องราคานะครับเรื่องราคา วันพรุ่งนี้นะครับราคาที่จะลงไปนะครับกระทุ่มแบนนะครับเบอร์ตกไซส์นะครับเบอร์สวยก่อนเบอร์สวย115 บาทเบอร์ตกไซส์100 บาทนะครับตกไซส์เล็ก95นะครับที่จะลงไปกระทุ่มแบนพรุ่งนี้นะครับนะเข้าไปเลือกที่ลูกไม่ต้องยกเข่งเช่นเดิมนะครับหมอนทองพิษณุโลกนะที่ผ่านมาอุตรดิตถ์ผมอาจจะพลาดบ้างนะครับอุตรดิตถ์เป็นจังหวัดที่ผมไม่ได้ตัดกันเองนะครับ นะชาวสวนตัดมาส่งให้ แล้วหนอนดูยากมาก บอกตรงๆว่าหนอนดูยากมากนะครับนะ ลูกค้าหลายคนอาจจะผิดหวังนะครับเพราะเจอหนอนแต่ว่าเรื่องหนอนนะผมเคลมเต็มที่เลย เคลมทุกคนนะแต่บางท่านอยากเคลมเป็นเงินอย่างเนี้ยนะต้องคุยกันก่อนนะครับเคลมของก็คือซื้อของไปก็คือเคลมเป็นของหนอนบางลูกไม่มีรูผมไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับแต่ผมรับผิดชอบให้ด้วยการเคลมนะครับบางคนเคลมแล้วยังไม่พอใจอีกอยากได้เป็นเงินนะก็ต้องแฟร์ๆกันนิดนึงผมขาดทุนเป็นแสนผมยังยอมได้นะครับนะ ผมไม่อยากให้ใครขาดทุนแต่ว่าทีเนี้ยเวลาเคลมก็ต้องเคลมเป็นของเหมือนกันนะครับเราเคลมทุกลูกทุกเม็ดดีกว่าพูดแบบนี้เลยดีกว่าผมกล้าพูดแบบเต็มปากแล้วผมเคลมทุกลูกทุกเม็ด แต่ว่าจะมาขอเป็นเงินไม่ได้นะครับนะเพราะว่าเราก็ซื้อขายเนาะทุกคนก็หวังมีกำไรนะครับเราคุยแบบตรงๆนะครับอุตรดิตถ์ซึ่งผมจะไม่เล่นอีกแล้วนะครับไม่ต้องกลัวแล้วนะครับนะลูกค้าใครที่ซื้อขายกับผมไม่ต้องกลัวอุตรดิตถ์ผมไม่เอาแล้วนะครับ <laughs> ผมอยากได้พื้นที่ที่ผมสามารถตัดเองได้ดีกว่า นะครับอ่ะพูดเยอะแล้วนะครับของลงกระทุ่มแบนพรุ่งนี้นะครับนะหมอนทองพิษณุโลกนะครับตัดเองสดๆจากสวนนะครับตัดกันเองนะ ไปเลือกได้พรุ่งนี้เวลาตอนเย็นนะครับสามารถไปเลือกทีละลูกไม่ต้องยกเข่งนะครับนะสามารถไปเลือกทีละลูกไม่ต้องยกเข่งเลยส่วนใครกลัวไม่ทันโทรจองที่คุณส้ม 0890705140 นะครับ พื้นเบอร์ประมาณเดิมเลยนะครับ2โล3โล4โล5โลนะครับ5โลกว่านะครับเบอร์สวยไม่เกิน6โลนะครับแต่ส่วนใหญ่ผมจะเป็น2 3 4 5นะครับส่วนตกไซส์ก็จะเป็น โล7ขึ้นไปนะครับโล6โล7ขึ้นไปนะครับ บางทีโล6โล7โล2โล3โล4โล5โลเหมือนกันนะครับแต่พื้นทรงมันจะเป็นแบบภูเม็ดอะไรพวกนี้ครับภูเม็ด ภู3เม็ดพวกนี้เขาเรียกว่าตกไซส์นะครับถ้าเกิดเป็น2ภูเม็ดขึ้นไปเนี่ยเขาจะเรียกเบอร์ C นะครับ A B C นะครับนะเพราะนั้นใครที่ต้องการทุเรียนนะครับนายตัวเองนะครับหมอนทองพิษณุโลกเข้าไปเลือกกันเลยที่กระทุ่มแบนพรุ่งนี้เลือกทีละลูกไม่ต้องยกเข่งวันนี้นายตัวเองต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับใครที่ ดูอยู่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเดี๋ยวไปฟังอาจารย์บูลเขาแนะนำชาวสวนอีกทีนะครับ โอเควันนี้สวัสดีครับ